ครับครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือการทำฝอยทองนะครับ
มันใส่ไอ้นั่นปนไข่ไอ้นั่นได้ไหม
ผมไม่ได้ทำเองนะ <laughs> ทำไม่เป็นครับนะเขาเป็นคนทำ
ฮะ ช่วย
ฮะ
มันปนไข่ไก่ได้ไหม
ได้
ฮะ
เหรอไข่ไก่
เอาไอ้ฝอยทองอะเหรอ
ไม่ใช่ ว่าน่ะไอ้ถังขยะ
ก็ได้ทั้งนั้นแหละ
มันจะดีไหมล่ะ
ปนมันจะดีไหม
แต่มันไม่ค่อยฟูมั้ง
อันนั้นไง
หรือไงก็ไม่รู้นะ
ผมไม่ต้องไปปนมันหรอกสังขยะนี่ครับ
มีไข่ไก่เยอะใช่
เขาจะต้อง อะไรนะฮะขั้นตอนก็จะต้องมีการเอาน้ำ
ไข่ไก่เยอะวันนั้นซื้อมาตั้งเยอะ
ไข่ขาวออกครับรีดไข่ขาวออกเพื่อจะ
วันที่ไป เอานั่นเงินน่ะซื้อมาตั้งเยอะ
ทำฝอยทองครับผม
30 โล
อันนี้เป็นไข่เป็ดครับไข่เป็ด
ตอนนี้นี่ไข่เป็ดต้องไปซื้อเอา ไข่ไก่ซื้อฟรีมา ซื้อฟรี
ครับ
ซื้อเงินฟรีไง
นี่ก็มี
<laughs> เงินฟรี
นี่ก็มีฮะที่ร้านเนี่ยมีฟรีครับผมซื้อได้ซื้อบัตรได้ครับผม
ซื้ออะไร
ก็ถ้าป้าเขาจะซื้ออ่ะผมจะซื้อเพิ่มอ่ะผมซื้อให้ได้นะแต่มันจะเล็กหน่อยนึง
อ๋อ อ๋อเจ้าก็มีใช่ไหมไอ้7,000
เนี่ยครับ
ไอ้สังขยาน่ะ
ก็ต้อง รีดเอาไข่ขาวออกครับผม
นั่นน้ำตาลอะไร
ตามปี๊บ
อ๋อมองเห็นเป็นน้ำตาลทราย
2 โลอ่ะ
2 โล
ใส่สักกี่ขีด
โอ้ย 2โลนี่ไข่ตั้ง
ก็ต้องทำเงี้ยไปเรื่อยๆ ให้ครบจำนวนไข่อะครับผม
150 นะ
ฮะ
พอมั้งพอแล้วป้า
อ๋อเหรอหรือหวานแบบ
ไอ้ มัน100เนี่ยมัน2 โลครึ่ง
ครับเราต้องมีการไปเอาคนฮะคนเขาเรียกว่าคนไข่ใช่ไหม นั่นอ๋อคนมันต้องคนนะ
มันละเอียด
ครับ
พอมันกระจายก็เนี่ย
นี่ครับ ใกล้หยอดได้แล้วใช่ไหมฮะ
ก็หยอดได้แล้ว ใส่กลวย กลวยอยู่นี่เปล่าวะ
กรวย
ไม่ใช่ใส่กลวย
ใช่ครับ
ใส่กลวยโรย
ลองดูเนี่ย อ๋อผมนึกว่าต้องตีไม่ต้องตีใช่ไหมฮะ
ไม่ตีไม่ตีเนี่ยแค่นี้ก็โรยแล้ว
อ๋อเขาแค่คน โอเคครับ
แค่นี้โรยได้แล้ว เนี่ยโรยแล้ว
ยังไม่ได้เคี่ยวน้ำเชื่อมเลยฮะ
ก็น่าเสียโรยได้แล้ว
แล้วกลวยอยู่ไหนอะป้า
ใช่ไหม
เฮ้ยยัง
เปิดแล้วผมเปิดแล้วนี่ครับเติมน้ำลงไป
ไอ้ นี่ตั้งน้ำเฉยๆ
ตั้งน้ำเฉยๆไว้ก่อนเหรอ
เออ
อ๋อยังไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมฮะ
ยังอะพี่
อ๋อยังไม่ใส่น้ำตาลโอเคครับเราต้องเคี่ยว
ตั้ง ตั้ง ป้าเปิด เดี๋ยวเคี่ยวน้ำตาล
อันนี้ น้ำครับใส่น้ำประมาณ 4 ถึง 5ถ้วยตวงเพื่อจะทำน้ำเชื่อมครับ
ถ้า ห้า
เคี่ยวน้ำให้เดือด นี่ครับรอน้ำเดือดครับผม เคี่ยวน้ำให้เดือดแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณ1โลน้ำประมาณ4ถ้วยตวง ครับ ในกรณีที่ทำไข่ไม่เยอะนะฮะวันนี้ไข่โดยประมาณไข่เป็ดประมาณ20ฟองครับโดยประมาณ
ไม่จะทำ
ฟรีอ่ะ
ใส่ไปตี
อ๋อโอเคครับ
จะไปถือไอ้นั่นทำไมเล่าเดี๋ยว
ใส่ได้แล้วใช่ไหมใส่น้ำตาลครับผม1โล น้ำตาลใส่ทรายครับ
อะไรนะ
1 โล1 โล
แหมทำฝอยทอง เอาฝอยทองออกรายการ
เดี๋ยวจะออกรายการครับ <laughs> ครับผม โอ้ย
เราเนี่ย อะไรวะ
1 โล ครับเดี๋ยวผมคนเองก็ได้ป้าไปนั่งพัก
เอา
ครับต้องคนตลอดแหละเนี่ยเดี๋ยวไหม้เราต้องค่อยคนตลอดนะครับเพราะยิ่งถ้าไฟแรงนี่เราต้องคนไม่งั้น
คนให้ละลาย
นั่งที่
เดี๋ยวมัน จะไหม้
อะไร
นั่ง
นั่งทำไมอ่ะ
มันจะไหม้ฮะมันจะไหม้
เดี๋ยวก็โรยได้แล้ว
เก้าอี้ป้า
เดี๋ยวก็โรยได้แล้ว
นั่งทำไมนั่งเวลานั่งก็เอาไอ้นี่
ครับนี่ครับ
ลงมาตำที่นี่ตำวันนี้ไม่ได้มันโครมโครมโครม
เหรอ อ๋อ
ก็ไอ้นี่ลงมาตำที่นี่
อ๋อ
นี่ครับ
อ๋อ
ไอ้นี่มันถึงดำไง
อ๋อ
ไม่เลอะอะไรหรอก
อ๋อนะ ที่บ้านตำไม่ได้
ครับคนเพื่อให้น้ำตาลละลายให้หมด
อ่ะถ้าป้าไม่นั่งเก้าอี้ตำมาเก้าอี้นู้นน่ะ เก้าอี้ไม้น่ะหรือไม่ถนัด
นี่มาทำไม
อันนี้เราไม่ต้องใส่อะไรเปลือกไข่อะไรไม่ต้องไล่ที่อะไรไม่ต้องไล่นะฮะ
นั่งเนี่ย ตำโป๊ะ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 
ไม่ต้องนะโอเคครับผม
ทำอะไรก็ตำโป๊ะโป๊ะ
เหรอโอ้ แล้วไอ้เนี่ยมันจะพังหรือเปล่าจะตำ
เนี่ย ไม่ทำ ตอนนี้มันก็ยังดำมันก็ยังสวย
ไม่ใช่มันจะพังหรือเปล่า
ไม่ทำ
มันเป็นของไอ้พลาสติก
เฮ้ยอย่าเปิดแรงนะเดี๋ยวไหม้
อ๋อผมคนตลอดป่ะไม่ต้องกลัว
ไม่ไหม้แล้ว
ผมคนตลอดอยู่แล้ว
มันตลอดไม่ไหม้หรอก เดี๋ยวเดือดจะโรย
แม่นั่งสบายอย่ากลัวเลอะป้านั่งทุกวันเวลาหั่นหมู
ที่บ้านจะต้องนั่งเก้าอี้ทั้งวัน
หั่นหมูก็นั่งเนี่ยหั่น
ใช่
นี่ครับผมนี่ครับคุณผู้ชม
หมู
นั่งระเบียบเรียบร้อยไม่ได้
เราต้องทำน้ำเชื่อมเพื่อที่จะหยอดฝอยทอง ผมก็ไม่เคยทำนะเดี๋ยวเป็นขอเป็นลูกมือนะครับ จะได้ รู้ เดี๋ยวอนาคตผม จะโรยกินบ้างครับ <laughs> ครับผม
เคี่ยวไปหน่อยให้มันละลายใส่
นาเขาทำชำนาญครับ
ข้าวไม่ยังอ่ะ
ทองหยอดเขาก็ทำได้
ข้าวมายัง
โอ้ยเรียบร้อย
แต่วันนี้เราไม่ได้ทำกันครับทำแค่ฝอยทอง
แกงไว้บานเนี่ย ข้าวก็เต็ม
ทุกวัน
แล้วก็มีสังขยา
หม้อ หุงไว้เลย
เนี่ย เอาดอกไอ้นั่นมาป้า
เนี่ยข้าว นี่ข้าวบานเลยแกงบานเลย
ครับ โอ้โห
เตรียมไว้เพราะกลางวันเราทำโน่นทำนี่แล้วไม่ต้องไปยุ่งเรื่องกิน
เด็กกินข้าวเช้ายังอ่ะ เนี่ยเอาไอ้นั่นมา
เดี๋ยวจะอร่อย เดี๋ยว
ไอ้
มันใกล้จะเดือดแล้วฮะ
เก็บไปเช้าเนี่ยเยอะ ดอก อะไรขาวๆอ่ะ ดอกแคดอกแคต้มจิ้มพริกกินได้ เนี่ยเอามาใส่กระจาดแล้วก็มะเขือ
ดีครับดอกแครจิ้มน้ำพริกครับผม
อ้าวมีปลาทูป้ามี
มะเขือ ไอ้ที่ต้มดอก
ใคร ใครจะกินก็มาทอด
แกงส้มก็ดีนะผมชอบกินแกงส้มดอกแคร
ได้ดอกแคนะเก็บมา
ครับผม
ดอกแคกับมะเขือมา
ครับ
มะเขือก็ไป
นั่นแหละต้มนะราดกะทิข้นๆหน่อยกินน้ำพริกก็สุดยอดเลยครับผม
โอ้อร่อยมากเลยแล้วป้าบอกมีประตูบอกเลย ต้องให้น้ำเชื่อม
เหนียวใช่ไหมฮะ
เหนียวหน่อย
ต้องให้น้ำเชื่อมเหนียวนะบอกว่าต้องให้น้ำเชื่อมมันเหนียวฮะยังอีกนานฮะ
เหนียวหน่อยเหนียวหน่อยให้มันใส เหนียวหน่อยเคี่ยว
นี่ครับน้ำเชื่อมเราก็ใกล้ๆที่จะได้ที่แล้วฮะนะเขาบอกว่าต้องอีกสักแป๊บนึงรออีกแป๊บนึงโดยใช้ไฟค่อนข้างแรงหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องถึงกับแรงมากแต่ค่อนข้างแรงครับ อันนี้เป็นเตาแก๊สอินฟราเรดมันก็จะแรงครับคุณผู้ชม จะเดือดเร็ว นาบอกว่าเคี่ยวอีกหน่อยนึงก็จะโรยได้แล้วครับผม
ไม่ต้องนะอย่าพึ่งฉายทีนี้จะลองดูนิดเดียว
อ๋อครับผม
เดี๋ยวไปเอานั่นๆเยอะๆเดี๋ยวก่อนดูก่อนว่าเฟมันบานป่ะ
ได้ ครับเอาครับตอนนี้น้าลองแล้วครับก็บอกว่าเอาโรยได้แล้วเมื่อกี้น้าก็ลองโรยดูแล้ว ก็ปรากฏว่าน้ำเชื่อมมันได้ที่แล้วฮะมันสามารถที่จะโรยได้แล้วครับถ้าน้ำเชื่อมยังเคี่ยวไม่ได้ที่มันก็จะโรยไม่ดีฮะ เดี๋ยวน้าเขาก็จะโรยแล้วครับผม เนี่ยคุณผู้ชมก็ลองดูผมก็เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายทำได้ดูก็เดี๋ยวไงก็ดูพร้อมกันครับ
แหมเว้ย
ครับผม
ออกเถอะ ออกไอ้นี่เลยเว้ย
มาแล้วครับน้าเขาจะโรยแล้วครับ นี่ครับเขาจะมีกรวยสำหรับโรยฝอยทองครับผม นี่ครับ
อันนี้เอ้ยไข่ขาวมันติดมากไปเว้ย ไข่ขาว
ต้องเติมอีกไหมฮะ
ติดไป เอาละ
อ๋อครับผมนี่ มันต้องไหลไป อย่างนี้ครับ นะครับนี่แหละครับ ก็โรยจนกว่าจะหมดกรวยอันนี้แหละครับคุณผู้ชม
แต่เคยดูคนอื่นเขาก็ออกนะ บางบัวทอง
ก็มีแล้วก็หลายสูตรครับผม
บางบัวทอง
เยอะครับ
บางบัวทองเขาทำเก่ง
น่ากินน่ากิน
ไว้
โอ้แต่ของน้าก็ยอดแล้วครับฝอยทองทองหยิบ ทองหยอดน้าเขาทำสุดยอดครับแต่วันนี้เราไม่ได้ทำทองหยอดเพราะป้าเขาขี้เกียจทำมันยุ่งยากครับก็ทำนิดหน่อย ครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็รอป้าอันนั้นน้าเขาก็จะโรยให้มันหมดกรวยครับ
เจ้าก็โรยเป็นเนี่ย
<laughs> ครับผม
ไปเดี๋ยวกล้วยสองเจ้าโรย
ดูว่า เดี๋ยว คงจะได้ทำบ้าง
เดี๋ยวเจ้าโรย
<laughs> ครับผม ครับ นี่ครับคุณผู้ชม เผื่อคุณผู้ชมจะลองหัดทำดูก็ไม่ต้องลองเยอะครับลองสักน้ำตาลทรายสักครึ่งโลไข่สัก10 ฟองก่อนก็ได้ครับคุณผู้ชม ลองทำดู อันนี้ประมาณ20 ฟองครับ ประมาณนะฮะ พอส่วนหนึ่งเราแบ่งไปทำสังขยาด้วยอันนี้คือทั้งหมดมันเกือบ40ฮะ แล้วนี้เราแบ่งทำสังขยาด้วยครับ นี่ครับผม ใกล้จะหมดกรวยแล้วครับ
ไม่ค่อยออกแล้วพอ
ครับผม
ไม่ค่อยออกแล้ว
ตอนนี้เราก็รอให้มันสุกครับ ต้องรอให้ไข่สุกฮะ เพราะถ้าไข่ไม่สุกเดี๋ยวมันก็จะ
สุกแล้วสุกง่าย
อ๋อสุกแล้วใช่ไหมฮะ
แล้วล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวน้ำ
น้าบอกว่าน่าจะสุกแล้วไข่
สุกแล้วละมันไม่ยาก
รอแป๊บ สุกแล้วใช่ไหมฮะ
ฝอยทองง่าย
อันนี้เราต้องพับยังไงครับนะ เดี๋ยวรอนะเขามาพับก่อนครับผมเราต้องจับต้องเคลียร์พับไปพับมาให้มันเป็น อย่างเงี้ยฮะนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมนะฮะ นะครับผม นี่ไม้ครับ <laughs> ผมยังทำไม่เป็นคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนาเขาก่อนครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้น้ำเปล่านะฮะเจือลงไปนิดนึง
ไม่ให้มัน
นาบอกว่าน้ำเชื่อมมันจะร้อนแล้วเราจะพับแล้วก็จะให้มันเรียบด้วย
เรียบไง ไม่ใช่จะให้มันเรียบไงเนี่ย นี่ไงไม่งั้นมันคุยไม่ได้
อ๋อครับผม
ไม่งั้นมันคุยไม่ได้
ก็ต้องเวลาเราจะเขี่ยมันอะเราจะพับเป็นจับๆอะไรเงี้ยก็ต้องเอาน้ำเปล่าเนี่ยโรยไปนิดนึงครับไม่ต้องเยอะนะครับผม โรยนิดเดียวครับคุณผู้ชม ครับผมนี่แหละฮะสวยเลยครับคุณผู้ชมเหลืองน่าทานมากเลยครับผม น้าเขาทำเก่งอยู่แล้วฮะ ทองหยอดฝอยทองทองหยิบ เขาชำนาญเลยครับผมทำมาหลายสิบปีแล้วครับผม นี่ครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม
ไม่เคย
ก็เสร็จแล้วครับเนี่ยสำหรับทองหยอด
ฝอยทอง
อ๋อขอโทษครับเป็น <laughs> ฝอยทองครับ <laughs> ผมเบลอแล้วคุณผู้ชม
ฝอยทอง ไม่ใช่ทองหยอด ไม่ใช่ทองหยอด
ครับผม
ฝอยทอง
<laughs> เบลอครับคุณผู้ชม
ฝอยทอง
อันนี้เป็นฝอยทองครับคุณผู้ชมเนี่ยก็เรียบร้อยครับเป็นฝอยทองสดนะฮะถ้าฝอยทองแห้งนี่เขาต้องเอาไปทำไงนะครับ
ต้องแข็งน้ำตาล
อ๋อครับ
นั่นหน่อย
อันนี้เราเป็นฝอยทองสดครับคุณผู้ชม ถ้าฝอยทองแห้งเขาต้องเอาไปตากแดดป่ะฮะหรือยังไงครับ
เขาเอาน้ำตาลแก่ๆชุบน้ำตาลแก่ๆ
อ๋อครับอันนี้เราช้อนฟองทิ้งครับ อันนี้เป็นฟองของน้ำของไข่ของเศษไข่เศษน้ำเชื่อมอะไรเงี้ย ก็ช้อนทิ้งครับเพื่อที่จะโรยต่อไปครับผมคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคุณผู้ชมนะเป็นอันว่าคุณผู้ชมก็
เสร็จแล้วล่ะ
คงจะพอดูได้แล้วอันนี้ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนแล้วนะฮะนี่ครับคุณผู้ชมน่ากินครับเดี๋ยวก็จัดใส่จานครับก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับฝอยทองขอบคุณมากครับคุณผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผมโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่อีกครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ